เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่าระบบ traction control ในรถมอเตอร์ไซค์ที่ใครๆก็รู้ว่าช่วยเรื่องความปลอดภัย แต่ทำไมหลายๆ คนถึงเลือกที่จะปิด วันนี้ Motofiix มีคำตอบครับ ระบบ traction control นะครับ หรือระบบป้องกันล้อหมุนฟรีอัตโนมัติ โดยใช้เซ็นเซอร์ตรวจจับวัดความเร็วของรอบล้อหน้าและรอบล้อหลัง ถ้าล้อหลังหมุนเร็วกว่าล้อหน้าอย่างผิดปกติ เช่นออกตัวแรงจนล้อฟรี ระบบจะสั่งลดแรงบิดทันที ซึ่งส่วนนี้นะครับก็เพื่อควบคุมการลื่นไถลไม่ให้รถเสียอาการนั่นเอง โดยระบบนี้นะครับส่วนมากมักจะอยู่ในรถระดับกลางถึงใหญ่ เช่นบิ๊กไบค์ตั้งแต่ 500 ซีซีขึ้นไป หรือจะเป็นรถสปอร์ต touring และบิ๊กสกูตเตอร์ครับ แล้วถ้ามันช่วยเรื่องความปลอดภัยได้ขนาดนี้ทำไมหลาย ๆ คนถึงเลือกที่จะปิด เหตุผลหลักเลยก็คืออยากให้รถปล่อยแรงได้เต็มที่ ถ้าให้พูดกันตรง ๆ นะครับ หากปิดระบบนี้รถมันขับสนุกขึ้นจริงครับ ซึ่งก็จะพบเจอในผู้ขับขี่ที่ชอบยกล้อ หรือชอบทำ power slide เพราะระบบนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้อัตราเร่งถูกจำกัดเอาไว้ ไม่สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่ แต่ก่อนจะปิด traction control นะครับก็ต้องคำนึงถึงเรื่องต่อไปนี้ก่อน 1. ห้ามปิด traction control โดยเด็ดขาด ถ้าคุณไม่มั่นใจว่าจะควบคุมรถได้เองเพราะแค่เสี้ยววินาทีเดียว อาจไม่มีโอกาสได้แก้ตัวอีกเลย และ 2. ห้ามปิด traction control ตอนฝนตกหรือถนนลื่นโดยเด็ดขาด เพราะแค่เปิดคันเร่งหนักไปนิดเดียว ล้อหลังหมุนฟรี อาจทำให้รถเสียอาการได้ในทันที แต่ถ้ามี traction control เปิดไว้ รถจะควบคุมตัวเองให้มั่นคงได้ และสำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับผม ปกติคุณเปิด traction control ไว้ตลอดไหม และถ้าปิดปิดเพราะอะไร คอมเมนต์มาหน่อย อยากรู้